再那么演出一场，死上一个，死上一个，还了得了？这都不敢让。
因为在场内灯光照射下温度过高，所以气球自己发生了爆炸。我们可以。小林公主美容丰富，哎。
หนึ่งความงามทางวัฒนธรรมครับถ้ำหลงเหมิน ที่ท่านเห็นนะครับคือพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะฮะที่เชื่อว่านะครับ พระพักตร์ขององค์พระพุทธรูปเนี่ยจะเป็นตัวแทนนะครับของพระนางอู่เจ๋อเทียนหรือที่เราชาวไทยรู้จักกันในนามของบูเช็คเทียนนะครับ ก็เป็นพระพุทธรูปที่มีอายุนะไม่ต่ำกว่า 1,500 ปีแล้วนะครับสวยจริงๆเดินขึ้นบันไดมา 80 กว่าขั้นนะครับ นะรอดพ้นนะฮะจากการโดนทำลายนะครับ จุดไฮไลท์สุดของโปรแกรมครับพระพักตร์ของพระนางอู่เจ๋อเทียน ไม่ได้ถูกทำลายนะครับ เดินขึ้นบันไดมาประมาณ 80 ขั้นนะครับ 80 ขั้นครับผม ที่ท่านเห็นเบื้องหน้านะฮะนี่ฝั่งตรงข้ามถ้ำผาหลงเหมินนะครับ วันนี้หมอกลงฮะหมอกลงเยอะเลย
我接着我拍一张试试看咋样啊？
ตอนนี้กำลังจะบูรณะนะครับหมายถึงตัวนี้จะเป็นตุ๊กตาดินเผาที่ขุดขึ้นมาใหม่ แล้วก็นำชิ้นส่วนที่แตกหัก มาประกอบกันแล้วก็จะนำกลับไปใส่ไว้ที่หลุมเดิมนะครับ ขุดเรื่อยๆนะขุดเรื่อยๆครับ อันนี้อาคาร2ครับนะจะเป็นตำแหน่งกองบัญชาการนะครับก็ พื้นดินเดิมนะตั้งแต่ประมาณเกือบ 2,000 ปีนะฮะ ก็จะเป็นพื้นอยู่ด้านล่างนะครับลึกมากครับ นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไม้จีซันนะฮะทุกท่านครับก็ ลูกค้าขึ้นม้าไปทั้งหมด 4-5 ท่านนะฮะ หัวหน้าทัวร์ก็ต้องตามมาด้วยม้านะครับ ครั้งแรกเลยนะฮะ ม้าตัวเบ้อเลย นะครับ เวลานี้ครับเบื้องหน้าของท่านนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพระใหญ่ไม้จีซานเป็นถ้ำแกะสลักริมหน้าผาอายุ 1,600 ปีนะครับ บรรยากาศกำลังดีเลยครับตอนนี้ถ้าฝนเขาเรียกว่าแดดฮุบนะแดดฮุบไม่โดนแดดเนี่ยหนาวมาก นะใบไม้ก็กำลังเปลี่ยนสีนะครับทุกท่าน เดินขึ้นมานะครับ สวยมากเลย อันนี้ก็จะเป็นแกะสลักนะครับด้านในเนาะ ท่านใดสนใจมาเที่ยวนะครับ ถ้ำไม้ จีซานไม้จีซานสามารถมาท่องเที่ยวได้ครับผมบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนเนี่ยปกติเรามาเส้นทางนี้เราจะเจอกับถ้ำแกะสลักแค่ถ้ำหลงเหมินเนาะซีอานเลืออย่างเนี่ยแต่ถ้ำเนี้ย happy มาก ไม้จีซานครับ ใบไม้เป็นสีแล้วนะ
เข้าใจยังวะเนี่ย ข้านี่เข้าใจว่า
ภูเขาสีลุงแห่งจางเย่ครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่หนึ่งนะ จะเป็นจุดที่หนึ่งนะครับ ทุกท่านครับ สวยครับ เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปด้านบนกัน นะ คนเยอะจริงๆ เรานั่งรถอุทยานมาประมาณ10 นาที นะฮะ จุดที่หนึ่งครับภูเขาสายลุงมาเที่ยวด้วยกันนะครับ จางเย่จ้า คุ้มค่าครับพี่ คุ้มค่ากับการนั่งเครื่อง3 รอบ นั่งรถไฟ4 รอบครับ จางเย่ จุดที่3แล้วนะครับ ตรงนี้ นะฮะ ทะเลทรายสายลุงครับ จางเย่ อันนี้จะเป็นจุดที่2ที่เราจะมาแวะกันครับ ตอนนี้แดดมันเริ่มหุบแล้วนะ แต่สวยจริงๆนะ สวยมากครับ เขาสายลุง จางเย่ครับ รับรองว่าถ้าคุณมาแล้วคุณจะไม่ผิดหวังนะฮะ เมื่อสักครู่เดินขึ้นเนินมาเนาะ เดี๋ยวกำลังจะเดินลงบันไดนะครับ สวยมากๆ สวยมากๆครับ เก็บบรรยากาศมาฝากกัน <laughs> นะ ก็ จะ เป็น ทะเลทรายสีลุงครับ นะ ถ้าคุณมาเส้นทางนะครับซีอานลั่วหยางและเส้นทางสายไหมเนี่ยตนหวงจางเย่ เทียนสุย ถ้าคุณไม่มาที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงครับ นะมาไม่ถึงนะครับ เดี๋ยววันท้ายสุดของเราก็จะไปที่อูรุมูชีกันนะ สวยครับโปรแกรมนี้ไม่ค่อยมีคนทำ เปิดห้องมานะครับ วาวซ่าครับ จะใหญ่ไปไหนคืนนี้ ที่จางเย่ฮะ โต๊ะประชุมเล่นไพ่ นะครับ แล้วเข้ามาก็ จะมีห้องนอน นี่ใหญ่เบ้อเลย ห้องนอน แล้วก็นี่ก็ ห้องอาบน้ำ แช่อ่าง นะ ห้องน้ำก็โอเคอยู่ นะครับ ใหญ่จริง ใหญ่เกิน เดินทั่ว เหมือนสองห้องต่อกันมีห้อง มีเครื่องดูดฝุ่นไม่ใช่สิ รีดผ้านะครับ โอ้ใหญ่ ด้านในเจดีย์ กำแพงเมืองจีนด่านตะวันตกด่านสุดท้ายครับ ด่านเจียยี่กวนตอนนี้กำลังพาคณะเดินเข้าไปด้านในนะฮะ ก่อนที่เราจะเข้าด้านในจะมีรูปอนุสาวรีย์จำชื่อไม่ได้เป็นแม่ทัพนะยืนชี้นิ้วบัญชาการรบอยู่ นะครับ อันนี้สวยๆครับเวลาเยอะอยู่เพราะว่าเราเที่ยวแค่โปรแกรมเดียวนะ ด่านเจียยี่กวนครับ
ด่านตรงนั้นน่ะจะถ่ายหัวที่ปักธงไหม
ได้นะฮะ
หัวเขาเรียก
ด่านเจียยี่กวนด้านหลังครับ นะเดี๋ยวเรากำลังจะ ขึ้นรถกลับกันนะฮะ บรรยากาศรอบๆครับ มีน้องอูฐด้วย นี่ฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลทรายโกบีครับทุกท่านเราจะมาดูทะเลสาบ วงพระจันทร์นะสวยมากครับที่นี่แนะนำใครสนใจมาเที่ยวนะติดต่อบริษัททัวร์ใกล้บ้านท่านได้เลยนะเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะพาคณะไปขี่อูฐนะครับ ขี่อูฐนั่งอูฐประมาณ40นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูจุดไฮไลท์ก็คือตัวโอเอซิสนะครับที่อยู่กลางทะเลทรายณจุดนี้เนาะนะครับ น้องอูฐครับน้องอูฐตอนนี้กำลังพาลูกค้ามาขึ้นอูฐนะครับเรามาที่นี่เราต้องนั่งตามหมายเลขนะ ฮะนั่งตามหมายเลขนะครับ ขี่อูฐครับพี่ขี่อูฐครับ นะฮะตอนนี้
哎，胖子，你等一下，我给他都再进一下。哎，胖子。
ตอนนี้พาคณะมาขี่อูฐครับ ตอนนี้เราอยู่ทะเลทรายโกบีนะครับทุกท่านครับทะเลทรายโกบี พาคณะมาขี่อูฐกันนะครับ ก็ประมาณ40นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูทะเลสาบวงพระจันทร์กัน ถ้ำพระพันองค์ครับทุกท่านครับ วันนี้สวยจริงๆเรามากรุ๊ปแรกเลย 9:30 นนะครับ ถ้ำโมเกาคูครับ อันนี้หลังคาน่าจะสร้างมาจาก ในสมัยราชวงศ์ชิงนะ สวยครับ ข้างในถ่ายรูปไม่ได้นะ ถึงแล้วครับ ทะเลสาบครับ ทะเลสาบวงพระจันทร์นะ สวยๆครับ ปีนขึ้นไปฮะ
说起来这个文化大革命，对吧？它这个就是说历史上这个朝代更奇奇怪怪那些功能，但这个现在就是说它这种是砖混结构吧，
เส้นทางสายใหม่ครับ เทอไซโกบี
它就没有以前那个，对对对。
ถึงแล้วถ้ำพระพันองค์สถานที่ถ่าย ไซอิ๋วครับ บรรยากาศดีดีวันนี้หนาวมากขนาดแดดออกเลย หนาวสะท้านเลยอะ มาแล้วทะเลทรายโกบีครับ <laughs> มาเที่ยวด้วยกันครับมาเที่ยวด้วยกัน ประเทศจีนครับประเทศจีนนะ ตอนนี้ก็นั่งมานะครับแล้วก็จะมาจอดแล้วก็คนจุงเนี่ยเขาจะใช้กล้องเราอะถ่ายรูปให้ นะถ่ายรูปให้ก็ตกประมาณท่านละ20 หยวนเนาะนะติปเข้าไปนะครับเพราะว่าเดินค่อนข้างไกลเลย นะครับทะเลทรายโกบีครับ
嗯，它那个建筑物是1995年建。
ถ้ำพระพันองค์ครับตอนนี้ เราอยู่ทูรูฟานนะนั่งรถมาประมาณ1 ชั่วโมงนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะหลังจากที่ลงมาจากด้านบนแล้วนะครับถ่ายรูปกับเฮงเจียแล้วก็มาตรงบริเวณนี้นะเดินลงบันไดมานิดนึง แต่ถ้ำนี้ก็จะมีลวดลายฝาผนัง ที่ยังคงเหลืออยู่นะครับที่ยังคงเหลืออยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวที่นี่ รับรองได้ว่าไม่ผิดหวังนะฮะ กำลังจะลงไปที่ทางน้ำขันเออจริงครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเป็นเหมือนพิพิธภัณฑ์ขนาดย่อมเนาะว่าในเรื่องของการขุดบ่อน้ำขุดท่อน้ำเนี่ย ซึ่งเป็นแบบ ภูมิปัญญาท้องถิ่นของคนสมัยโบราณเนี่ย มีแนวคิดและวิธีการปฏิบัติอย่างไรนะฮะตอนนี้เรากำลังเดินลงด้านล่างนะครับ คันเออจริง มืดๆนะ โอ้ชันอยู่นะฮะแต่เข้ามาแล้วก็จะเย็นอยู่ เราเดินลงตามทางมาเรื่อยๆก็ด้านล่างนะครับจะ มีเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆอีก อันนี้ก็จะเป็นน้ำเหมือนกันตรงนี้จะมีกระจก กั้นนะ สวยนะครับเนี่ยกระจกกั้นแบบนี้เราสามารถเดินเหยียบได้เลยเพราะว่าเขาทำเอาไว้แล้วนะฮะเราเดินตามทางมาเรื่อยๆครับก็หลังจากที่เป็นท่อน้ำเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะทุกท่านครับประมาณนี้ประมาณนี้ นะจะเป็นถ้ำแบบนี้นะครับ
在新疆的伊犁哈萨克自治州，居住着新疆的哈萨克族同胞们。接下来呢，请欣赏哈萨克族舞蹈。
โปรแกรมเสริมครับวันนี้มาที่วัดหงซานครับพิพิธภัณฑ์ซินเจียงปิดครับสวยครับวันนี้ นะวัดหงซานฮะ บรรยากาศดี ดี